ทางรัฐบาลอินเดียนั้นเตรียมที่จะจัดเก็บภาษีเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบแปดนะครับจากบริษัทเกมออนไลน์ที่มีมูลค่าอุตสาหกรรมมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ และกำลังเติบโตเป็นอย่างมากครับ ซึ่งอาจจะทำให้ราคาเกมส์นั้นสูงขึ้นนะครับ แอปพลิเคชันเกมส์นั้นได้รับแรงหนุนจากบรรดานักกีฬาที่มีชื่อเสียงจากประเทศอินเดียครับ โดยเฉพาะกีฬาคริกเก็ตนะครับซึ่งถือว่าเป็นที่ชื่นชอบและเป็นที่นิยมของผู้คนอย่างมาก อย่างไรก็ตามครับมีความกังวลมากยิ่งขึ้นนะครับจากปัญหาการติดเกม และการสูญเสียทางการเงินมากยิ่งขึ้นครับ บรรดานักลงทุนต่างชาตินั้นก็สนใจจะลงทุนในอุตสาหกรรมเกมส์ในประเทศอินเดียนะครับ โดยบริษัท Tiger Global นั้นให้การสนับสนุนสตาร์ทอัพเกมของอินเดียที่มีชื่อว่า Dream อีเลฟเว่น ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักของทีมชาติคริกเก็ตในประเทศอินเดียครับ ทางด้านท่านนิรมลาสิตารามัน รัฐมนตรีคลังของอินเดีย ซึ่งเป็นประธานสภาภาษีสินค้าและบริการหรือ จี เอส ที ซึ่งมีผู้แทนทางด้านการคลังจากแต่ละรัฐนั้นได้ระบุนะครับว่าการตัดสินใจที่จะจัดเก็บภาษีเกมออนไลน์นี้เกิดขึ้นหลังจากมีการหารือกันในวงกว้างครับ ท่านผู้บริหารในอุตสาหกรรมเกมหลายรายนะครับระบุว่าบริษัทนั้นอาจจะต้องส่งผ่านภาระภาษีด้วยการขึ้นราคาเกมส์ครับ ทางด้านคุณอดิตยาชา ท่านประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการของบริษัทแอปพลิเคชันเกม India Plays ได้กล่าวว่าการใช้อัตราภาษีร้อยละยี่สิบแปด ซึ่งสูงมากนั้น จะนำมาซึ่งความท้าทายมาสู่อุตสาหกรรมเกมครับ และภาระภาษีที่สูงขึ้นนั้น ก็จะส่งผลกระทบต่อกระแสเงินสดของบริษัทเกมต่างๆครับ